สวัสดีค่ะ ทนายเปิ้ลนะคะ จากบริษัท SPLA LAW วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับหนังสือรับมือวิกฤตโควิด -19 ฉบับลูกจ้างและนายจ้างเล่มนี้นะคะ ซึ่งได้วางจำหน่ายไปแล้วพักหนึ่งตอนนี้ ก็จำนวนก็เหลือน้อยลงนะคะ แล้วก็มันเป็นโชคดีที่ การภาวะวิกฤตโควิดของประเทศเรา ยังไม่มีการระบาดครั้งที่2ใช่ไหมคะ แต่ว่าการเนื้อหาวันนี้เรามาพูดเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้กันนิดนึง เพราะว่าบางท่านที่ซื้อไปอาจจะเป็นแบบ ไม่ได้จบกฎหมายก็อาจจะยังงงเนื้อหานะคะ ก็คือเดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าสาระสำคัญในหนังสือเล่มนี้ มีอะไรบ้าง ไล่เรียงไปเลยก็คือ หนังสือเล่มนี้จะพูดถึง ในส่วนของการหยุดกิจการของนายจ้างชั่วคราว โดยเหตุสุดวิสัย โดยเหตุจำเป็น และการหยุดกิจการโดย นายจ้างเองผู้ประกอบการเองมีความจำเป็นต้องหยุดกิจการลงนะคะ ถามว่าแต่ละอย่างมีข้อแตกต่างกันไหมตามกฎหมาย ก็มีข้อแตกต่างกัน ซึ่ง บางท่านอ่านหนังสือแล้วอาจจะงงหรือเปล่า <laughs> ก็เลยวันนี้เดี๋ยวอ่านเนี่ยค่ะ เราก็จะมาดูกัน การหยุดกิจการเนี่ย ชั่วคราวโดยเหตุสุดวิสัย คือกฎหมายกำหนดให้สามารถหยุดกิจการได้นะคะ ถ้ามีเหตุสุดวิสัย เหตุสุดวิสัยคืออะไร ในช่วงวิกฤตโควิดเนี่ย กฎหมายได้ออกมาระบุเลยว่า เหตุระบาดด้วยวิกฤตโควิดโรคโควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัย ดังนั้นถ้าบริษัทไหนต้องหยุดกิจการชั่วคราว ด้วยเหตุเรื่องของโควิดก็ถือว่าเป็นการหยุดโดยเหตุสุดวิสัยผลคืออะไร ผลก็คือว่า นายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าจ้างและลูกจ้างก็ นายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าจ้าง ลูกจ้างก็ไม่ได้ค่าจ้างก็คือ no work no pay ลูกจ้างต้องไปรับเงินชดเชยจากประกันสังคมในอัตรา62%ตามกฎหมายที่ได้ออกมาในช่วงเวลานั้นนะคะ ในส่วนนี้ เหตุสุดวิสัยที่ ชัดๆเลยนะคะ เช่นการที่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีประกาศให้ปิดสถานที่ปิดร้านบางร้านเนื่องด้วยการระงับการแพร่ระบาดของเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าทั้งหมดนี้เป็นเหตุสุดวิสัย ในบทที่1ก็จะพูดถึงเรื่องของการหยุดกิจการโดยเหตุสุดวิสัย เราก็จะมี ในหนังสือนะคะ ถ้าเปิดดูเนี่ยคือหนังสือเราเล่มเล็กๆกระทัดรัด จะมีเนื้อหาให้ดู ในส่วนของคำถามคำตอบแล้วก็กฎกระทรวงที่ออกมาณช่วงเวลานั้นนะคะ ช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตโควิดขึ้นมา ประกาศกรุงเทพมหานครเรื่องของการปิดกิจการชั่วคราวอะไรเงี้ยเราก็จะเอามาไว้ให้ดู เพื่อให้ระลึกถึงว่าครั้งหนึ่งได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในบ้านเมืองเราแล้วก็มีกระบวนการของการดูแลการเยียวยาระหว่างลูกจ้างนายจ้างอย่างไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ <coughs> ในส่วนของหนังสือเล่มนี้ก็คือมันจะมีความ พิเศษคือเราจะมีตัวอย่างร่างการร่างเอกสารทางกฎหมายให้ดูนะคะ อย่างเช่นการร่างประกาศแจ้งหยุดกิจการชั่วคราว อันนี้ก็จะมีตัวอย่างให้ดู ต่อไปถ้าเป็นบทที่2บทที่2เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของ นายจ้างใช้สิทธิ์ปิดหรือหยุดกิจการชั่วคราวโดยเหตุจำเป็น พอเป็นเหตุจำเป็นเนี่ยหมายถึงว่าไม่ใช่เหตุสุดวิสัย แต่มีเหตุจำเป็นที่นายจ้างจะต้องปิดในกรณีนี้นายจ้างจะต้องจ่าย ค่าจ้างให้ลูกจ้างในอัตรา75%กฎหมายกำหนดไว้แล้ว75%ที่นายจ้างจะต้องจ่ายให้ลูกจ้างนะคะ ก็มีหลักเกณฑ์ต่างๆที่เรา รวบรวมเอาไว้ แล้วก็มีคำพิพากษาฎีกาที่ศาลเคยตัดสิน แล้วก็มีตัวอย่างของหนังสือแจ้งหยุดกิจการ คือนายจ้างต้องทำหนังสือตัวนี้นะคะ แจ้งไปยังกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน เพื่อให้ลูกจ้างสามารถรับสิทธิ เพื่อมันเป็นหลักที่นายจ้างจะต้องดำเนินการตามมาตรานี้ตามกฎหมายนี้นายจ้างถึงจะหยุด กิจการชั่วคราวได้ ต่อมาเรื่องที่สำคัญในบทที่3ก็จะพูดถึงเรื่องของการเลิกหรือการปิดกิจการแบบถาวร ถามว่านายจ้างจะต้องแบบจ่ายค่าอะไรบ้างให้ลูกจ้างกรณีที่นายจ้างจะต้องเลิกกิจการหรือปิดกิจการโดยถาวรนะคะ ก็คือจะมีค่าชดเชย มีสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าหรือ ตัวนี้เพื่อที่จะให้กับลูกจ้างก็จะมีตัวอย่างให้ดู แล้วก็มีหนังสือประกาศปิดกิจการ หนังสือแจ้งเลิกจ้างลูกจ้างว่าควรจะต้องทำอย่างไร เนื้อหาส่วนใหญ่เป็นเนื้อหาสาระที่แบบ เนื้อเน้นๆมาก <laughs> นะคะ ในส่วนของบทที่ 4 จะพูดถึงเรื่องของสิทธิ์ของลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิทธิของลูกจ้างมีอะไรบ้าง มีตัวอย่างการคำนวณเงินทดแทนตาม หลักเกณฑ์ของประกันสังคมให้ลูกจ้างดูนะคะ ในเรื่องของโดยสรุปแล้วถ้าลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด ก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินค่าชดเชยตามอายุงาน สินจ้างในการบอกกล่าวล่วงหน้า หรือก็จะได้รับประโยชน์ทดแทนการว่างงานจากกองทุนประกันสังคมนะคะ ในอัตรา70%ของค่าจ้างและไม่เกิน200วัน กรณีที่ถูกเลิกจ้างนะคะ กรณีลูกจ้างลาออกเอง ลูกจ้างจะได้รับเงิน ทดแทนตัวนี้45%ของค่าจ้างนะคะ อัตราที่แตกต่างกัน ตัวนี้ลูกจ้างเองก็สามารถ ซื้อไปพกไว้เพื่อที่จะ ดูหลักเกณฑ์ต่างๆได้ ในส่วนของ บทที่ 5 ที่สำคัญก็คือเรื่องของสภาพการจ้าง เงินเดือนสวัสดิการค่าจ้างต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นสภาพการจ้างซึ่งนายจ้างจะเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างในทางที่เป็นโทษแก่ลูกจ้างไม่ได้จะต้องให้ลูกจ้างให้ความยินยอมทางที่เป็นโทษแก่ลูกจ้างเช่นอะไรเช่นการปรับลดเงินเดือนค่าตอบแทนของลูกจ้างลงหรือการ ปรับเกี่ยวกับเวลาทำงานให้น้อยลงจ่ายเงินน้อยลงอะไรอย่างนี้ทั้งหมดเนี้ยต้องได้รับความยินยอมระหว่างกันระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง เป็นสิ่งที่ ต้อง จำเป็นที่จะต้องมีความยินยอมแล้วก็จะมี การออกข้อแนะนำต่างๆเพื่อที่จะให้นายจ้างลูกจ้างสามารถที่จะบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างได้มีตัวอย่างหนังสือลดค่าจ้างให้ดูว่านายจ้างควรจะทำแบบไหนอะไรอย่างนี้นะคะในบทที่ 6 ก็จะพูดถึงเรื่องของการทำงานจากที่บ้าน work from home ซึ่ง ปัจจุบันนี้ ยังมีบางที่ที่มี work from home อยู่นะคะเราก็จะพูดเกี่ยวกับลักษณะทั่วไปเกี่ยวกับอำนาจบังคับบัญชาการจัดการทำงานต่างๆซึ่งมันเป็นเนื้อหาสาระที่เหมือนผ่อนคลายจากข้อกฎหมายให้เราได้ดูกันก็จะมีตัวอย่างของการประกาศเกี่ยวกับการทำงานจากที่บ้านและการทำงานจากที่บ้านเนี่ยแต่ละคนอาจจะต้องเอาทรัพย์สินของบริษัทกลับไปทำที่บ้านเราก็จะมีตัวอย่างของ หนังสือที่จะเป็นแบบฟอร์มของการขอยืมทรัพย์สินบริษัทอะไรอย่างนี้เพื่อที่ให้ดูกัน ในส่วนบทสุดท้ายจะเป็นเรื่องบทก่อนสุดท้ายนะคะบทที่ 7 จะเป็นเรื่องของมาตรการป้องกันและคัดกรองลูกจ้างอันนี้ก็เหมือนกันก็เป็น เนื้อหาสาระที่ ไม่ได้เป็นประเด็นข้อกฎหมายมากนักแต่เป็นเหตุการณ์จริงที่มีการดำเนินการในส่วนของบริษัทณช่วงเวลาที่มีวิกฤตโควิดระบาด ในส่วนบทสุดท้ายจะเป็นข้อแนะนำเกี่ยวกับนิติบุคคลในการเยียวยามาตรการเยียวยาต่างๆด้านภาษีด้านอะไรต่างๆเกี่ยวกับการ หนังสือเกี่ยวกับการประชุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าทั้งหมดเนื้อหาทั้งหมดก็จะ รวมอยู่ในเล่มนี้ซึ่ง สามารถที่จะซื้อไปพกไว้ เพื่อดูแล้วก็ในเหตุการณ์ที่ถ้าไม่ได้เป็นวิกฤตโควิดแต่เกิดเหตุการณ์อย่างอื่นขึ้นเกี่ยวกับบริษัทของเราทำให้บริษัทมีความจำเป็นที่จะต้องหยุดกิจการหรือต้องเลิกจ้างหรือว่าในลูกจ้างถูกเลิกจ้างจะมีสิทธิประโยชน์อะไรคือเล่มนี้จะใช้ได้ตลอด ตราบเท่าที่กฎหมายยังไม่แก้ไขซึ่งกฎหมายแรงงานก็ไม่ได้แก้ไขบ่อยมากนักนะคะก็ลองเอาไปเก็บไว้ดูกันได้ถือเป็นที่ระลึกตัวอย่าง หนังสือต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็ในราคา 175 บาทสามารถสั่งซื้อได้ทางเพจของบริษัทเลย หรือจากร้านหนังสือทั่วไป เช่น ศูนย์หนังสือธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์และที่อื่นๆ ศูนย์หนังสือจุฬาที่สยามสแควร์ แล้วก็สาขาอื่นๆนะคะ ศูนย์หนังสือของเนติบัณฑิตก็มีนะคะ แล้วก็ยังมีร้านหนังสือที่กำลังกระจายหนังสือไปทั่วประเทศ สามารถซื้อมาเอาไว้มาดูกันได้ แล้วก็มีข้อสงสัยเกี่ยวกับหนังสือเกี่ยวกับข้อกฎหมายในหนังสือก็สามารถสอบถามมาที่เพจเราได้ เพจของครอบครัวกฎหมาย by SPLA LAW เราก็จะตอบคำถามให้ตามข้อสงสัยนี้นะคะ หนังสือมีปริมาณหน้านิดเดียวไม่มาก แล้วก็เล่มเล็กๆ สามารถฝึกแบบลองอ่านเล่นๆดูเพื่อเป็นความรู้ได้ ก็วันนี้ต้องขอแค่นี้นะคะ ในการที่จะแนะนำหนังสือ แล้วก็เดี๋ยวพบกันกับสาระความรู้เกี่ยวกับกฎหมายแรงงานอื่นๆต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ